คนตั้งแต่ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากให้ความร่วม มือข้างหลัง ญาติมึงโดนลูกหลงตายมึงโกรธไหม อืมนี่สุภาพบุรุษกูดูแล้วมันไม่มีความสำนึกเลย
เราต้องมาคุยกันเรื่องค่านิยมก่อนครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่คนที่ประกอบอาชญากรรมเนี่ย ต้องการการยอมรับ โดยเฉพาะอาชญากรรมที่เป็นกลุ่มหรือเป็นแก๊งเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วครับ มีทุกยุคสมัยมีทั่วโลกด้วย
อ่า
อ่า ผมไม่ได้บอกว่า เด็กทุกคนที่เรียนเด็กช่างเด็กช่างกลจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กดีๆจำนวนมากเขาก็ตั้งใจเรียนหนังสือประกอบอาชีพ
ก็ก็มีอีกเยอะ
มีอีกเยอะมาก
จะมีเฉพาะกลุ่มนี้ที่เขาเรียนไม่จบด้วยแล้วไปสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมา
อ่า เพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ไงครับ
อ๋อเขาอยู่ไม่ได้เหรอฮะ
ในโลกแห่งความเป็นจริงเขาเป็นใคร
ไม่มีตัวตน หรือยังไง
อ่ะเอาสังคมมองเขายังไง
อืม
มองว่าเป็น เป็นเดนสังคมไหมนะครับหรือว่าเป็นพวกเด็กเลว ผมถามจริงๆทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ย ได้ฟันเฟืองใช่ไหมครับได้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ต้องไปจี้ร้อนๆเห็นว่าเป็นฮีโร่ฆ่าคนได้เนี่ย
ครับ
มันได้อะไรต่อจากนั้น ทำเงินได้ไหม
เออ
ปกติเนี่ยองค์กรอาชญากรรมใหญ่ๆระดับโลกมาเฟียเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักเลยคือฟอกเงินอย่างน้อยคือเขาได้เงินจากการทำองค์กรอาชญากรรมนี้องค์กรนี้ได้อะไร
ไม่มีใครตอบด้วยนะว่าตกลงทำไปรวมตัวกันได้อะไร
อืม
ความสะใจ
ได้แบรนด์
ได้แบรนด์เหรอฮะ
ได้แบรนด์เป็นของตัวเองเพราะว่า คนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเล็กๆที่สร้างความเสียหายให้คนหมู่มาก
อืม
ซึ่งเขาไม่สามารถเป็นหนึ่งในองค์กรเป็นสมาชิกขององค์กรไหนได้เลยที่สังคมยอมรับ
ครับ
ดังนั้นการไม่ถูกยอมรับในสังคมกระแสหลักเนี่ยจำจะต้องมีการสร้างสังคมของตัวเองขึ้นมาใหม่ในสังคมลูกผู้ชายสังคมที่เด็กช่างหรือเรียกตัวเองว่าเด็กช่างและทำความเสียหายเนี่ย ความกล้าของคุณเกิดจากอะไรเพราะถ้าจากด้านจิตวิทยาเนี่ย ความกล้าเนี่ย ที่จะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ยมันแสดงถึงความกล้า ได้ชัดเจนที่สุดในการไปตีคนอื่นหรือสร้างความก้าวร้าวรุนแรง
อืม
มันดูได้ง่ายไงว่าโอ้ยคนนี้ต้องออกไปตีต้องถือมีดมีปีนผาปืนผาหน้าไม้นี่คือความกล้าแต่จริงๆแล้วความกล้าที่ถูกแสดงออกมาเนี่ยมันเป็นความกลัว ที่จะถูกเพื่อน
แสดงว่าเป็นกลัวอยู่
ไม่ยอมรับ
อ๋อแสดงว่าเด็กกลุ่มนี้คือกลัวว่าคนไม่ยอมรับก็เลยไป รวมกลุ่มกัน
ใช่ไปไปแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันต้องมีคนยอมรับกูว่าถ้ากูทำสิ่งเนี้ย
เออ
ผมคิดว่าถ้าการออกไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ยมีใครยอมรับเขาอีกครับนอกจากกลุ่มนี้
ลูกฉันเป็นคนดี
ผมว่าถ้าเป็นสมัยกรุงศรีตีกันอยู่เนี่ย กับต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะได้รับเชิดชูเกียรติครับ เพราะว่าคุณไปตีอลิที่เป็นศัตรูของประเทศ
ครับ
อันนี้ได้อะไรจากสิ่งนี้ ต้องดูที่พ่อแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเด็กอายุสิบห้าไปยิงเพื่อนที่โรงเรียนเสียชีวิตเนี่ย พ่อแม่โดนจับกุมก่อนเลย
เอ้า ถ้าไปต่างประเทศพ่อแม่ถูกจับกุมก่อน
โทษนี่มีตั้งแต่อยู่จำคุก หกสิบ ปีครับ โทษสูงสุดเลย แล้วก็ถูกปรับ หนึ่งหมื่น สามหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาท
แล้วเมืองไทยล่ะครับ
พ่อแม่พูดว่าอะไรครับ
ลูกฉันเป็นคนดี
อ่ะ ลูกฉันเป็นคนดี เขาอาจจะดีตอนอยู่ในบ้านนะครับแต่เขาเป็น
เพราะว่า ก็คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็บอกว่าตอนอยู่บ้านนี่ด่าลูกเนี่ยลูกยังร้องไห้เลยนะ
<laughs> โอเค อืม โอเค
ลูกขี้กลัวมาก
ลูกลูกคุณเป็นคนดี เป็นคนดีกับคุณ แต่เป็นคนเลวกับสังคม ผมไม่เชื่อว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเองจะไม่รู้เลยว่าลูกเป็นคนยังไง
อืม
คนเรามีหลายหน้านะครับ
ครับ